กินอิหยังเดี๋ยวนี้
คือมะพร้าว
โอ้
กินบักโม
ฮะ โอ้บักโม่อยู่พี่บักโม่ ถ้ากินบักส้มโอ้ขี้แตกดอกจักหน่อย
เฮ้ย
บ่แตกดอก
ฮะ
บ่แตกดอกบ่แม่นบั้งพลุ
แม่นบ่
อืม
โอ้พี่ยังกินนี่พี่
นี่ล่ะ
ถึงแซ่บหือ
บำรุงร่างกายเพิ่น
โอ้ย ยาโคเทียมเกลียนเด้
เออ
เขา ลางแดงนี่
ยาน้ำผสมเถาลางแดงบ่
กิน กินมื้อละขวด สุขภาพร่างกายดีตัว
บำรุงกำลัง
บำรุงกำลัง
ผู้เฒ่าผู้แก่
แม่น
กินแล้วก็หา หยอกหาแหย่
ก็ดีแท้
ทุกเช้าทุกแลง กินแล้วแข็ง
เว้ย
บ่มีมื้อเว้น
ว้าวโอ้สม เว้ย บ่ได้ไปไสมาไสแล้วมื้อนี้
บ่แล้ว
ข้อยก็ว่างเดะมื้อนี้บ่ได้ไปราชการ
บ่มีประชุม
เมียก็ไปอสม.พู้น
โอ้
ประชุมว่าซั้นเข้าเวร
เพราะว่าน้ำ อยู่แอ่งเขาเจ้าเน่าญ้อนอสม.นี่ล่ะ
เป็นหยัง
เขากลัวไปใส่ว่าใส่อาเบ็ด
<laughs> โอ้ยปลาคาบข้อยตายเบิดก็ยังว่า
เขาเอาข้าวคั่วมาใส่ให้
หยอด หยอดใส่ไอ้เบ็ดหน่อยนะว่าซั้นว่า
เออ
<coughs> หมอนี่แหม
อืม เนาะ เอาน้ำก่อน
ฮะ
ไปหยัง
เอาน้ำเอาน้ำ
น้ำกูก็มี
หลอดดีดของมันเป็นหยัง
เอาบ่ คันเราชนะเราเบิ่ง เปิดเบิ่ง
เปิดเบิ่งของมัน แต่ว่าคันเราแพ้แล้วแต่มันสิเฮ็ดหยัง
เออ
เอาจั่งซั้นเนาะ เดี๋ยวมันมาเดี๋ยวมันมา แต่ว่าเนาะถึงน้องตาน้องเมียเจ้ามาให้ข้อยเล่นนำแหน่เด้อ
เออ
บ่แม่นว่าข้อยให้แบ่งให้เล่นแล้ว เทื่อฮอดถึงน้องเมียเจ้าของบ่ให้ข้อยเล่นเดะ
บ่เป็นตาเล่นดอกอีนั่น
มาแล้วมาแล้ว กินแล้วบ่
แม่นหยังเว้าหยังกัน
ฮะ
บ่ได้แวะเว้าหยัง
โอ้ย
เพราะว่ามันแซ่บซั้นดอกอีหล่าเฮ็ดสู่กิน
อ้ายว่าอั่นมาหาแนวเล่นดีบ่ซั้นดอกเล่นหยังยันเล่นหยัง
เป็นหยังล่ะ
นี่
ทายโป๊กก้อยบ่
เออโปะก้อยก็ได้
โป๊กก้อยเนาะ เอ้าไผแพ้เฮ็ดจั่งใด
มามา
อันกิน ทายบ่ถูก
เออ
ต้องให้ ซุมอ้ายนี่เบิ่งบ่ล่ะ
เออ
เบิ่งก็เบิ่งตัว
เบิ่งหยัง
เอ้าแล้วแต่เราสิเบิ่งแหล้ว
เบิ่งนี่บ่
อืม
แล้วแต่เราสิเบิ่ง
เออ
แต่เราแพ้เด้บัดนี้
หมู่เราอยากเบิ่ง แล้วคันเราแพ้ก็แล้วแต่เขาสิเบิ่ง
ข่อยดีดหัวเดะ
ฮะ
โอ้ยเป็นตาจุกแท้เนาะบาด
ดีทั้งสองเลยติ
อืม
เอาจั่งซั้นบ่อ้าย
เออเอาก็เอาตั่ว
เริ่มต้นเป็นหยังล่ะหึ
มันแพ้ยากอยู่ดอก
แม่นบ่ เดี๋ยวข้อยเป็นคนโยนเหรียญ
หมู่เรานี่ทายอันเดียวกัน
ทายเดียวกัน แบ่งฝั่งแล้วแบ่งฝ่ายกันเลือดออกไป
เออ
เฮาเป็นฝ่ายผู้ชายอันนี้เป็นฝ่ายผู้หญิง
เออ
เอาเลยเนาะ <coughs> ไผสิทายก่อน เอาเด้อ
กิน
ปิ้วฟุบ
ก้อย
ฮะฮะ
ก้อย
ก้อยว่าซั่นว่า เฮาก็ต้องเอาโป้เนาะ
โป้อยู่แล้ว
<laughs> อ่ะลุ้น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  ก้อย <laughs> อ่ะดีดได้ยันก่อน
อ่า
อีหล่ะ
ดีดทั้งนั้นก่อนอีหล่ะ
อย่าเห็นแห้งเด้อ
อืมบ่แห้งหรอก
บายบักพริกพร้อมได้บาดเนี่ย เอาคักเอาแห้งหันหน้าไปหันหน้าไป เย้ซ่า ฮะ
มา
ฮะเอาดีดสองคนเลยติ
ดีแล้วเนาะ
เอ้ย
โอ้
ดีดค่อยๆดีดค่อยๆเด้อ
เป็นจั่งใด
แม่งเอ้ยแล่นขึ้นท้องน้อยกูเลย โอ้ แกะขึ้นหมดแล้วนะ
อย่ายอมแพ้
ชนะทุกตาบ่
โป้ง
ฮะ
โป้ง
ป่วงฉันว่า ป่วงอีหลี
มาอ้าย
อีหล่ะอ้ายจุกบ่ทันเศร้าอยู่
เอาก่อนเจ้าจะนั่นบ่ได้
กูสิบ่สูญ
อืม
ฮะ
พันธุ์ซะบ่บาดนี้
โอ้ตายแล้ว ค่อยๆนะ ค่อยๆนะ
มา เอา
อู้ยายแพ้ได้ไปเนี่ย
แม่เจ้าเฮ็ดจังได๋ คือเขาทายถือแท้
ก็เฮ็ดธรรมดานี่ละ
โอ้ยเอาให้ข่อยจักบาทแหน่
กูได้เบิ่งได้แม่กูได้เบิ่งได้แม่ ปึ๊บ
ว้า
เอาไว้เอาไว้เอาไว้ เนี่ย
ก้อย
ก้อยมาก้อย
ก้อย
เลือกเบิ่งเลยบัดนี้เฮา
บนมันเห็นดิ
ฮะ โป้ ให้ข่อยเบิ่งก่อน
ฮะ
ให้ข่อยเบิ่งก่อน มา
โอ้ยบาดจังซี่ล่ะเบิ่งก่อนนะบาดดีดให้ข่อยดีดก่อน
หันมา หันมาพี่ขาขึ้น
ไปได้ไปได้พอแล้วพอแล้ว
มาพี่
เจะอยู่เบิ่งข้างล่างเทิง
เบิ่งเบิดชุทาง กูจุกโอ้ยบ่ทันเศร้าอยู่
ข่อยเศร้าจุก ข่อยเศร้าจุกแล้ว
จุกกะคุ้ม
ฮะ คุ้มอยู่บ่ อีกตานึงเนาะ บัดตานึงบัดนี้คันแพ้
แบบไหมบ่
ไอ้จัดการเลยเด้อ
เออ
อีหลีเด้
อืม
ได้กินแท้ๆฮะบ่คนละครึ่งปิ้วปึ๊บ
ข่อยก่อนนะ
นี่ไอ้ คันน้องเมียข่อยแพ้ข่อยเอาก่อนนะ
ข่อย
ให้ข่อยก่อน
ว่างานข่อยเจ็บก่อนเด้
เอ้าเจ้าเก็บก่อนเจ้าเซาข่อยก่อนมื้อนี้ครับ
โอ้ยเถียงกันอยู่หั่นล่ะได้เบิดซุคนหั่นล่ะ
แม่นบ่
อืม
คันสันทายมา
โป้งโป้ง
โป้งกันบ่
อืม
สาธุ
โป้งแน่แม่โป้งแน่แม่พระฤาษีตาแดงเอ้ย ก้อย เนี่ย
เดี๋ยว
ฮะ ข่อยสิค่อยๆข่อยสิค่อยๆเฮ็ดค่อยๆเฮ็ดพอแล้วจะดีใจหลาย
ฟัง
นั่ง
ลุมเลยติ
หลับตาก่อน
ฮะ
ลุมเลยติคือจังได
มันต้องหลับตาก่อนเด้อ
หลับตาก่อนเจ้าจังสิถอด
อืม อืม
เตรียมตัวเฮาไอ้
หลับตา
ฮะ
หลับตาหลับตา
หลับตาก่อนติเอาคือสิหลับตา
อืม หลับตาค่อยสิถอด
ติโอ้
เออ
รับไอ้รับ
โอ้ยรับแล้วจ้า
อืม ถ้าขอนับหนึ่งหอดสามนี่
เออ
มึงเอายองเลยเด้อ
ยองเลยบ่
แมนเบิ่งเด้อข่อยกำลังสิถอด
โอ้ย
เด้อเด้อ
ถอดเถอะไอ้ได้ยินเสียงเสืออยู่
หนึ่ง
เฮ้อ
สอง สาม
เฮ้ย
ว้าย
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 เฮ้ยเอามันไปใส่อะ มันไปใส่แล้ว
โอ้ย
เอาบ่มี
โอ้ยกูถือต้ม
มันไปใส่ไอ้
อยู่ให้พ่อเฮ็ดอยู่ตัว
โอ้ยมันต้มมาแล้ว ไอ้หัวมึงเอ้ย
ขาดทุน
เอากันจะไปเฮาวะ